ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Bloody Roar โดยพลังสัตว์ป่าที่เกินควบคุมทำให้หลงพลั้งมือฆ่าแม่และน้องสาวของตัวเอง ส่วนพ่อก็เอาแต่ทำงานไม่เคยเหลียวแลครอบครัว หลงที่เกลียดโชคชะตาและพลังสัตว์ป่าในตัวจึงออกจากบ้าน ด้วยความสามารถในการต่อสู้และพลังครึ่งสัตว์ทำให้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทไทลอน และขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดนักฆ่าผู้ไม่ต้องใช้อาวุธ จนกระทั่งวันหนึ่ง หลงก็ตัดสินใจถอนตัวออกจากองค์กร แน่นอนว่าไทลอนต้องส่งคนมาข่มขู่เพื่อให้เขากลับไป แต่หลงก็ปฏิเสธเลยเกิดเป็นการต่อสู้ระหว่างหลงและบริษัทไทลอนขึ้นมา ในตอนจบของภาคที่หนึ่งหลังจากที่บริษัทไทลอนถูกทำลาย หลงก็ยังคงต่อสู้กับสัตว์ป่าในตัวของเขา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสัตว์ร้ายและตัวเขาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ หลงจึงตัดสินใจจะอาศัยอยู่ในถ้ำไปตลอดชีวิต เพื่อไม่ให้เจ้าเสือคลั่งนั้นทำร้ายใครได้อีก หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป ห้า ปี แต่ในระหว่างที่เขาทำงานให้กับบริษัทไทลอน บูซูซิมาที่ทำหน้าที่เป็นนักวิจัยก็นำ ดี เอ็น เอ ของเขามาทำการโคลนเพื่อสร้างสุดยอดนักฆ่าอีกคนหนึ่งขึ้นมา เกิดเป็น shen long ที่มีจิตใจไม่มั่นคง และคิดจะกำจัดมนุษย์เพื่อสร้างโลกของโซเอนโทปขึ้นมา หลังจากที่บริษัทไทลอนถูกทำลาย โลกก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกครึ่งสัตว์ และเกรงกลัวพลังของพวกเขาทำให้เกิดการตามล่ากันขึ้น ชาวครึ่งสัตว์จึงได้มารวมตัวกันกลายเป็นองค์กร ซี แอล เอฟ โดยมี shen long เป็นผู้นำ และพร้อมจะทำร้ายใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับเขา ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นมนุษย์หรือครึ่งสัตว์ก็ตาม ทำให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วโลก และหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือยูริโกะ ที่ภาคที่แล้วเธอถูกไทลอนจับไปล้างสมอง และทดลองเพื่อสร้างสุดยอดนักสู้ จนเธอกลายเป็นครึ่งคิเมล่า วันหนึ่งหลังจากเรียนเสร็จ เธอก็กลับมาที่บ้านและพบว่ามิสโกะแม่ของเธอที่เป็นครึ่งหมูป่า ซึ่งนับได้ว่าเป็นโซแอนโทปที่ทรงพลังมากที่สุดคนหนึ่ง กลับแพ้ให้กับ shen long และคนของ ซี แอล เอฟ ไปอย่างง่ายดาย เธอจึงคิดจะแปลงร่างเข้าไปช่วยแม่ แต่การทดลองที่ยูริโกะได้รับมาจากบริษัทไทลอน เป็นการเร่งพลังของเธอให้เกินขีดจำกัดของร่างกาย เมื่อไม่มีมันเธอก็ไม่สามารถแปลงร่างได้อย่างสมบูรณ์ และกลายเป็นแค่ครึ่งแมวเท่านั้น เราจึงจะเห็นว่าในขณะที่ตัวละครอื่นจะมีบอกหลังชื่อว่าสามารถแปลงเป็นสัตว์อะไรได้ ของยูริโกะจะระบุแค่ว่าเป็น half beast หรือครึ่งสัตว์เท่านั้น เพราะแมวเป็นแค่ร่างที่ไม่สมบูรณ์ของเธอนั่นเอง
Long the Tiger, Uriko the Half Beast.
ด้วยความที่ตอนนี้ยูริโกะอ่อนแอเกินกว่าจะเข้าไปช่วยได้ แม่ของเธอเลยถูก ซี แอล เอฟ จับตัวไป แต่ยูริโกะก็ยังพยายามตามไปช่วย และได้เจอกับเจนนี่ หลังจากต่อสู้กัน เจนนี่ก็เห็นว่ายูริโกะก็พอจะมีฝีมืออยู่บ้าง แต่เธอยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับ shen long และแนะนำให้เธอไปหาชายคนหนึ่งที่จะช่วยสอนวิชาให้กับเธอได้ เพราะยังไงพวกนั้นก็ต้องการเปลี่ยนแม่ของยูริโกะให้เป็น ซี แอล เอฟ คงไม่ฆ่าเธออยู่แล้ว ยูริโกะจึงเดินทางขึ้นเขาเพื่อขอให้หลงสอนวิชาการต่อสู้ให้เธอ เพื่อที่เธอจะได้ไปช่วยแม่ที่ถูกองค์กร ซี แอล เอฟ จับไปกลับมา พอได้ยินแบบนั้นหลงก็เห็นภาพตัวเองสะท้อนอยู่ในตัวเด็กผู้หญิงคนนี้ ในขณะที่ตัวเขาเลือกที่จะวิ่งหนีจากโชคชะตาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆตรงหน้ากลับเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันหลงจึงตัดสินใจรับยูริโกะมาเป็นศิษย์ หลังจากนั้นหนึ่งเดือนทั้งคู่ก็เดินทางลงจากเขาเพื่อไปช่วยแม่ของยูริโกะกลับมา จนในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอกับ shen long ถึงแม้หลงจะรู้อยู่แล้วว่า ดี เอ็น เอ ของเขาถูกนำไปใช้ในการทดลองแต่นี่เป็นครั้งแรกที่หลงได้เจอกับโคลนของเขาแต่ shen long ก็หนีไปได้และมาเข็นความจริงจากบุซูซิมาทำให้ได้รู้ว่าตัวเองเป็นแค่โคลนของหลงเท่านั้นและความทรงจำทั้งหมดของเขาก็เป็นของปลอมที่บุซูซิมาใส่เอาไว้ ในตอนจบของภาคที่สองหลงจะได้เจอกับกาโดที่บอกให้เขาชดใช้ความผิดที่ผ่านมาโดยการกลับมาอยู่กับผู้คนและช่วยนำทางเหล่าโซแอนโทปไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่หลงยังคงไม่คิดจะกลับไปอยู่ในสังคมเขาไม่อยากใช้พลังสัตว์ป่าอีกเลยด้วยซ้ำและคิดจะอยู่ในร่างมนุษย์แบบนี้ตลอดไป เขาจึงขอโทษยูริโกะที่เขาไม่สามารถเป็นอาจารย์ให้กับเธอได้อีกแล้วแต่เขาก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งทั้งคู่เคยได้เป็นศิษย์อาจารย์กัน จากนั้นหลงก็เดินจากไปและกลับไปใช้ชีวิตที่เงียบสงบ ในฉากจบของยูริโกะเธอจะช่วยแม่ได้สำเร็จและกลายเป็นเพื่อนกับเคนจิ ส่วนในฉากจบของ shen long เขาจะยอมรับไม่ได้ที่ตัวเองเป็นแค่ของปลอมและคิดจะฆ่าตัวตายแต่ก็ยังรอดมาได้ กลายเป็นคนที่สนใจแต่ปัจจุบันเท่านั้นไม่มีอดีตหรืออนาคตทำให้ในภาคที่สามตอนที่เครื่องหมาย เอ็กซ์ จี ซี ปรากฏขึ้นบนร่างของเขา shen long ไม่สนใจมันเลยแม้จะรู้ว่านั่นหมายความว่าเขากำลังจะตายก็ตามเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตและใช้ชีวิตไปกับการกระทืบใครก็ตามที่เขาไม่ชอบหน้าด้านหลงก็พเนจรไปเรื่อยจนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งและได้เจอกับลานฟาลูกสาวของอาจารย์นักสู้สูงอายุคนหนึ่ง เครื่องหมาย เอ็กซ์ จี ซี ปรากฏขึ้นบนร่างของโซแอนโทปหลายคนรวมถึงหลงและลานฟาที่ล้มป่วยหลังจากสัญลักษณ์นั้นปรากฏขึ้นหากไม่รีบหาทางรักษาครอบครัวเพียงคนเดียวของผู้เฒ่าคนนั้นจะต้องตายเหมือนกับตอนที่เขาเสียน้องสาวไปหลงเลยสาบานว่าเขาจะต้องหาทางหยุดพลังชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลังสัญลักษณ์ เอ็กซ์ จี ซี นี้ให้ได้และจากไปพร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่นของลานฟา ส่วนเคนจิน้องชายของยูโกะที่เป็นเพื่อนกับยูริโกะอยู่ๆก็ไม่ยอมเล่นกับเธอ เธอเลยหาอะไรทำโดยการไปแอบฟังสิ่งที่ยูโกะคุยกับอลิสที่เป็นพี่บุญธรรมของเธอทำให้ยูริโกะได้รู้เรื่องสัญลักษณ์ เอ็กซ์ จี ซี ด้วยเหมือนกัน ในฉากจบภาคที่สามของหลงซีออนจะพบว่าวิญญาณร้ายที่ควบคุมเขามาตลอดคือวิญญาณน้องสาวของซีออนที่พยายามยึดร่างของเขาเพื่อครอบครองพลังของแผ่นหินทาบูล่า แต่หลงก็เข้ามาขวางโดยการซึมซับวิญญาณของเธอเข้าไปในตัวเพื่อให้เธอไม่สามารถควบคุมใครได้อีกทำให้เครื่องหมายบนร่างของเหล่าโซแอนโทปหายไปโดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากนั้นหลงก็กลับไปหาผู้เฒ่าและพบว่าลานฟ้าอาการดีขึ้นแล้วแม้ว่าเขาจะไม่สามารถกำจัดวิญญาณร้ายได้ก็ตาม ในตอนจบของ shen long เขาจะได้ครอบครองแผ่นหินทาบูล่าแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรและจับได้ว่าบุซูซิมาพยายามจะขโมยมันไปจากเขา shen long เลยบังคับให้บุซูซิมาแปลความหมายของแผ่นหินให้ขณะที่ตัวเองนอนพักอย่างสบายใจ ส่วนฉากจบของยูริโกะแผ่นหินจะพยายามคุยกับเธอทำให้ยูริโกะตกใจและเผลอทำแผ่นหินตกแตกแล้วรีบกลับไปทานข้าวเย็นเพราะกลัวจะโดนแม่ว่าหลังจากตรงนี้ไปในเรื่องของแต่ละตัวละครจะแยกขาดจากกันแต่ผมจะเล่าเอาไว้ให้มันครบนะครับ ในภาค Primal Fury ทั้งสามคนจะได้รับเลือกเป็นนักสู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันที่อาณาจักรโซแอนโทปจัดขึ้นแล้วชนะเจ้าชายโครนอสได้สำเร็จในฉากจบของหลงเขาจะพาโครนอสออกมาหลังจบการต่อสู้เพราะโครนอสเองก็เคยคลุ้มคลั่งจนทำลายหมู่บ้านมาก่อน ทำให้หลงนึกถึงสิ่งที่ตัวเองเคยทำในอดีตและพาโครนอสมาหานักวิจัยแต่ก็ไม่มีการอธิบายเพิ่มเติมว่าน่าจะการรักษาแน่หรือเปล่าและผลออกมาเป็นยังไงในฉากจบของ shen long เขาจะเป็นผู้ชนะการแข่งขันแต่พอเดินออกมาเขาจะได้เจอกับหลงแล้วทั้งคู่ก็สู้กันอีก ส่วนฉากจบของยูริโกะเธอจะช่วยชีวิตโครนอสเอาไว้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพลังมหาศาลยังคงอยู่ในตัวของยูริโกะเพียงแต่เธอไม่สามารถนำมันออกมาใช้ได้ตามที่ใจต้องการ ต่อมาในเกม Bloody Roar ภาคที่สี่เนื้อเรื่องของทั้งสามตัวละครจะใกล้เคียงกันมากคือมานาในร่างจิ้งจอกน้อยจะเดินทางมาขอความช่วยเหลือและนำทางพวกเขามาหาเลียวโฮเพื่อช่วยเธอผนึกพลังมังกรในตัวของเขาแต่การจะผนึกได้จำเป็นต้องทำให้ผนึกเก่าหายไปอย่างสมบูรณ์ซะก่อน พวกเขาเลยต้องสู้กับเลียวโฮเพื่อปลุกพลังมังกรในตัวขึ้นมาหลังจากเอาชนะมาได้มานาก็จะผนึกพลังให้เลียวโฮได้สำเร็จแล้วต่างคนก็แยกย้ายกันไปครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมายอย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิปเราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ